จะจัดช่อง สิบอันดับช่องที่ผม ชอบมากที่สุดนะครับแฟนแฟนแฟน นะครับแฟนพี่น้องทุกท่าน เดี๋ยวผมกลับมานะครับไปดูอันดับที่สิบ อันดับที่สิบนะครับคือ My Mate Nate My Mate Nate คือช่องที่ แกล้งคนทั่วโลกนะครับ แกล้งประเทศไทยคนเดียวครับ และถ่ายภาพ slow motion นี่ด้วยดู เนี่ยแกล้งคนนะครับนี่แกล้งคน แกล้งพี่ตั้งเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปดูอันดับที่เก้า อันดับที่เก้านะครับ คือพี่แป้งซีบิงซี พี่แป้งซีบิงซีเนี่ย มีแต่เรื่องตลกทั้งนั้นเลยครับผมชอบมาก โอเคเดี๋ยวผม ไปดู อันดับอันดับที่แปดคือ เคน เจ เค เอ็น เค ซี นะครับ ซึ่งช่องนี้แคทไมค์ครับ สนุกมาก โอ้โหความฮานี่ลำดับของผมนี่ระดับน้ำตาแตกเลย ฮาแบบน้ำตาแตกเลย จริงๆผมไม่ได้ตำตาแตกหรอกโอ้โหตลกบ้าไปใหญ่ครับ ตลกบ้าไปใหญ่ อันอันดับเจ็ดเดลสแน็ค นะครับ อันดับเจ็ดหรืออันดับแปดเนี่ย ไม่รู้ อันดับเจ็ดนั่นแหละลืมขอโทษ อันดับเจ็ดคือเดลสแน็คนะครับโอ้โห ผมชอบตอนตีก้นพี่เอสมาก และชอบตอนนี้ด้วยอือหือ ตอน ตอนตอนนี้ด้วยตอนพี่ปอนน่ะ โอเค ไปดูอันดับหกเลยครับ อันดับหกคือ เฮฮาทีวี อันดับหกนะครับ ไออันดับห้านี่ไม่ต้องคุณไม่ต้องรู้กันเลยครับ ไอช่องเกโคกะเนี่ยหรือแวนการ์ดกันแน่เนี่ย ช่องเกโคกะ เกโคกะ Channel พี่พี่ชายผมนั่นเองนะครับ อันนี้คือพี่ชายของผมนะครับ ต่อไปไปดูอันดับสี่กันเลยครับอันดับสี่คืออีพิกทรอยทรอย อีพิกทอยแม่งชอบแกล้งคนมากเลยครับแล้ว อันนี้เกี่ยวกับรีวิวของเล่นกินขอกิน ทำเองของเล่นทำเอง และ และ
มีอะไรหรือเปล่าคะ เห็นมองคุณหมิวเขาแปลก
อีพิกทอยฮัลโหลอีพิกฮัลโหลมั้ง ไปดูอันดับสามเลยนะครับที่สามเป็นของพี่บี้เดอะสกา นะครับตกเป็นของพี่บี้เดอะสกานะครับ โอเคเป็นแบบนี้นะ พี่บี้เดอะสกานี่ครบสี่ล้าน subscribe แล้วด้วยถ้าใครยังไม่รู้นะบอกล่วงหน้าไว้ก่อน
สำหรับที่นี่นะคะ มีเรื่องเล่าของการสัญญาแล้วก็สาบานที่ขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ
ไปดูอันดับสองเลยนะครับอันดับ อันดับสองนะครับคือ
ขออโหสิ
เจบอนเกมเมอร์นะครับ เจบอนเกมเมอร์นี่เขา cast แต่อาร์คสวาย มีไททันด้วยไททัน ไททันโหดมาก และมีอาร์คโปเกมอนด้วยนะครับผมบอกไว้ล่วงหน้าที่ใครยังไม่ได้ไปเข้าไปดูนะครับ โอ้โห
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
นี่อันนี้คือ <laughs> เหมือนจากสกายเรนเจอร์โอ้โห อันดับสุดท้ายเป็นของ เจ เจ ซี บี นะครับ <laughs> อันดับ หนึ่งเลยนะครับคือของ เจ เจ ซี บี นะครับ ของ เจ เจ ซี บี นะครับเขาพากเลยก็ไม่รู้ผมชอบมาก ตอบคำถามประชาชนชาว ไทยด้วย โอ้โหอันนี้ก็ตลกเลย ได้มีแก้มสวย โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าอย่า เอ้ยลืมอีกช่องหนึ่งนี่หว่า ผมชอบที่สุดเลยนี่คือช่องไม่เป็นทางการทางการของผมนะครับอันนี้คืออันดับศูนย์นะครับอันดับศูนย์คือ ไอ้ละเมอนี่แหละไอ้ละเมอนี่ชอบมากดูตอนไอ้นมสดเนี่ย <laughs> แม่งทำกันเนี่ย เนี่ยชอบเลย ทีเด็ดเลย เชี่ยอะไรของมันวะเนี่ย ดูไว้เลยครับไปด่าแม่งเลยเพราะมันดูหนังเนี่ย สิบแปดบวกเนี่ย ไปด่าพี่นนท์เลยไปด่าพี่นนท์เลยไปนาเตรียมตัวเลย เพราะพี่นนท์ดูหนังอันเนี้ย โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจากลาไปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับอย่าลืมผมด้วยนะครับ